ดาราสาวน้ำตาแตกเลี้ยงลูกเจนZถูกลูกสาวเรียกปรับทัศนคติ อีกหนึ่งคุณแม่สายสตรองที่เลี้ยงลูกสาวด้วยลำแข้งตัวเองจนประสบความสำเร็จสำหรับส้มเช้งสามช่า ล่าสุดควงลูกสาว หยกคิมมาเปิดใจในรายการโต๊ะหนูแหม่มพร้อมเล่าวิธีเผชิญปัญหาการเลี้ยงลูกยุคใหม่ ที่ถึงขั้นบ่อน้ำตาแตกเลยทีเดียว ทั้งสามคนสนิทกันจนสามารถคุยกันได้ทุกเรื่อง จริงๆกับแม่เองเคยเป็นคนที่แบบว่าหนูกับน้องไม่อยากคุยด้วย มันจะมีช่วงก่อนหน้านี้หนูไม่คุยด้วยเลย เป็นช่วงที่หนูกำลังเริ่มเป็นวัยรุ่นและแม่ก็ยังไม่ได้ปรับตัว มันเกิดการปรับตัวครั้งใหญ่มานั่งคุยกัน เปิดใจน้ำตาไหลร้องไห้กันสุดๆ ในวันที่คุยกันไม่รู้เรื่องปัญหาเกิดมาจากอะไร จริงๆมันเป็นเรื่องจุกจิกเลยค่ะ เรื่องความต้องการของหนู เรื่องความต้องการของน้องและแม่เขาก็มีความเป็นหัวโบราณ อยากให้ลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ มีความคาดหวังเล็กๆอะไรแบบนี้ ซึ่งวันนั้นก็เปิดใจคุยกันว่าหนูไม่สามารถเป็นเวอร์ชั่นนั้นที่แม่ต้องการได้ เพราะหนูมีความเป็นตัวของตัวเองสูงด้วยกันทั้งคู่ คุณแม่เลี้ยงเด็กๆยังไงให้ออกมามีความเป็นตัวของตัวเองสูงขนาดนี้ เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ค่ะ ส้มว่าส้มก็เลี้ยงแบบแม่ทั่วๆไป ให้ความรักเขาเต็มร้อยแล้วเขาไม่มีพ่ออะไรที่เขาทดแทนได้ เราก็ทดแทนให้ อย่างที่บอกส้มเองก็ยังมีความที่เป็นคนหัวโบราณ พอเราโตมาแบบยุคของเรา